ไหมพรมที่ใช้จะเป็นอะคริลิกแบรนด์ SC ตัวนี้จะเป็นเส้นอ้วนนะคะ สีที่ใช้จะมีชมพู เขียว ฟ้า และ Cream ค่ะ ใช้เข็มขนาด 5.0 mm นะคะ หรือว่าเข็มทอง 9/0 ค่ะ กรรไกรและสายวัดค่ะ ตัวกั้นลาย เข็มเก็บปลายไหม สุดท้ายกระดุมค่ะ โอเคค่ะ วิธีการวัดนะคะ เริ่มต้นเคเจจะเริ่มจากความกว้างนะคะ นี่ จะอยู่ที่ประมาณ 56 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าเคเจอยากให้มันใหญ่กว่านี้นะคะ ก็จะเอาสักประมาณ 60 เซนติเมตรนะคะ เวลาถักนะคะ มันจะได้ง่ายนะคะ ลงล็อกแบบว่า 10 10 10 แบบนี้นะคะ ความสูงเคเจจะเอาที่ประมาณ 40 นะคะ นี่ 40 เซนติเมตร ตรงนี้จะอยู่ที่ 40 ตรงนี้จะอยู่ที่ 60 นะคะ จากนั้นเราจะวัดส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากได้เท่ากับตัวเสื้อ หรือว่าอยากได้เล็กกว่านี้นะคะ พอเพื่อนๆสามารถ วัดกันได้นะคะ ของ KJ จะอยู่ที่ 54 เหมือนกันนะคะ แต่ว่า KJ อยากได้เล็กกว่านี้ KJ ก็จะเอาประมาณ 50 ก็คือคูณ 2 ก็จะเป็น 100 นะคะ เราจะต้องถัก 100 เซนติเมตร สำหรับตัวตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราไปดูเรื่องแขนนะคะ ตัวแขนตรงนี้ เราจะเริ่มจากความยาวของแขนนะคะ ความยาวของแขนจะอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะคะ นี่วิธีการวัดเราก็จะเริ่มจากตรงนี้ หลังจากนั้นความกว้างจะอยู่ที่ 23 ครึ่งนะคะ KJ จะเอาประมาณ 25 แบบนี้ โอเคค่ะ นี่คือวิธีการวัดของ KJ นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักตัวแพทเทิร์นกันเลยนะคะ ชิ้นงานรวมทั้งหมด 88 ชิ้น มีสี Cream 22 สีเขียว 24 สีชมพู 23 และสีฟ้า 19 ตัวนี้จะเป็นส่วนด้านหลังใช้ทั้งหมด 24 ชิ้นค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ เราจะทำทั้งหมด 2 ชิ้น ชิ้นละ 12 นะคะ รวม 2 ชิ้นก็เท่ากับ 24 ชิ้นค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแขนเสื้อนะคะ เราจะถักข้างละ 20 ชิ้นค่ะ 2 ข้างรวมกันก็เป็น 40 ชิ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาดของขอบเสื้อนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรนะคะ ส่วนความยาวจะอยู่ที่100เซนติเมตรนะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกเคเจจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นขนาดของขอบแขนเสื้อนะคะ ความสูงจะอยู่ที่5เซนติเมตร ความยาวจะอยู่ที่25เซนติเมตรนะคะ เราจะถักทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดของชิ้นงานนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 10 คูณ 10 เซนติเมตรนะคะ
ค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน slip knot นะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด12โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะนี่ เมื่อเราถักได้ครบ12โซ่แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักเพิ่มไปอีก1โซ่ หลังจากนั้นเราก็จะพันหัวเข็ม แทงลงไปในหลักที่2นะคะนับจากนี่1 2แบบนี้นะคะ แทงลงไปเกี่ยวไหมเข้ามาเป็น3เส้นแบบนี้แล้วก็ลอดผ่านหมดเลยค่ะ แบบนี้นะคะนี่อันนี้เราก็จะได้1ทีนะคะเราจะถักทั้งหมด12ทีนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ12ที หลังจากนั้นแถวต่อไปนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงาน หลังจากนั้นเราก็จะถักที ลงไปในหลักแรกนะคะนี่ แบบนี้หลังจากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ12ที2 3 4นี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะขึ้นไปทั้งหมด9แถวนะคะหรือว่าขึ้นอยู่กับขนาดไหมของเพื่อนๆนะคะก็คือจะได้ประมาณ10 คูณ 10 เซนติเมตรนะคะฝั่งนี้10เซนติเมตรแล้วก็ฝั่งนี้10เซนติเมตรนะคะของ KJ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ12 ทีนะคะหรือว่า12 half double crochet นะคะแล้วก็จะถักขึ้นไปอีกทั้งหมด9แถวนะคะก็จะได้10เซนติเมตรฝั่งนี้ก็จะได้10เซนติเมตรนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราถักครบทั้งหมด9แถวแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แถวก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ ถัก โซ่ไป1นะคะ แบบนี้หลังจากนั้นก็ตัดปลายไหมนะคะ นี่ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นวิธีการถัก ขอบของแขนเสื้อแล้วก็ขอบของตรงเสื้อด้านล่างนะคะ เริ่มต้นเราจะขึ้นโซ่ไปตามขนาดที่เราต้องการนะคะ
หลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะ ลงไปในทุกๆหลักตามจำนวนของเพื่อนๆเลยนะคะ หลังจากที่เราถักครบตามจำนวนแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงาน หลังจากนั้นเราจะถัก X ใน back loop นะคะ ด้านหลังตามวิดีโอเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ สลับขึ้นไปจนได้ขนาด รอบแขนแล้วก็รอบเอวของเรานะคะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มเย็บจากด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังจะมีทั้งหมด 24 ชิ้นนะคะ 6 แถวประมาณนี้นะคะ นี่ เจจะเรียง นี่นะคะ หลังจากเรียงแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ เย็บเข้าด้วยกันนะคะ โดยใช้เข็มแล้วก็ไหมพรมตัวนี้นะคะ เย็บเข้าด้วยกันนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะใช้เข็มถักก็เย็บได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เราจะเย็บ แบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ได้1เส้นแบบนี้หลังจากที่เราได้ครบทุกเส้นแบบนี้แล้วเราค่อยมาเย็บต่อ แบบนี้นะคะ ส่วนวิธีการเย็บเคเจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อใครที่ ยังเย็บไม่เป็นนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ คลิปวิดีโอนั้นจะเป็นการสอนเย็บแบบละเอียดมากเลยนะคะ สามารถกดตรงด้านล่างได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนด้านหน้านะคะ จะมีทั้งหมด 24 ชิ้นนะคะ ข้างละ 12 ชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเรียงตามสีที่เราวาดไว้นะคะ ที่เรากำหนดไว้นะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องที่จะ ไล่สีเหมือนของ KJ ก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถสลับ เปลี่ยนสีสีเขียวมากกว่าสีชมพูหรือว่าอะไรอย่างนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ
อันนี้คือหลังจากที่เราเย็บในแต่ละส่วนเสร็จแล้วนะคะ จะมีด้านแขนสองข้างนะคะ แล้วก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ก็จะออกมาโดยรวมประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเย็บตัวปลอกแขนนะคะ เข้ากับตัวขอบของแขนนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราจะเย็บแผ่นด้านหน้านะคะ กับด้านหลังเข้าด้วยกัน โดยเราจะเย็บตรงช่วงบ่านะคะ เราจะเย็บแค่2แถวนะคะ แล้วเราจะเว้นไว้ตามวิดีโอเลยนะคะ จากนั้นเราจะเย็บส่วนด้านข้างนะคะ แต่ว่าให้เพื่อนๆนะคะ เอาตัวแขนนะคะมาทาบก่อนนะคะ แล้วก็ให้มันพอดีกับตามวิดีโอเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเย็บส่วนที่เหลือตรงด้านข้างนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาเย็บตรงแขนเข้าด้วยกันนะคะ วิธีการเย็บแขนนะคะ เราจะเอาด้านข้างในนะคะ ด้านผิดนะคะ เอามาออกมาไว้ข้างนอก ด้านนอกอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวแขนนะคะ เข้าไปด้านใน โดยที่เราจะใส่โดยด้านถูกเลยนะคะ เข้าไปด้านในแบบนี้ หลังจากนั้นก็เย็บเข้าด้วยกันเลยค่ะ เมื่อเย็บทั้งหมดเข้าด้วยกันก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เย็บตรงขอบด้านล่างนะคะ เข้าด้วยกันกับตัวเสื้อเลยนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวขอบด้านหน้าของเสื้อนะคะ เริ่มต้นนะคะ KJ จะถัก C นะคะ หรือว่าเลื่อนห่วง หรือว่า slip stitch นะคะ ไปรอบแถวก่อนเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ จนถึงปลายขอบเสื้อเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้น KJ ก็จะถัก Single Crochet นะคะ หรือว่าถัก X นะคะ ทั้งหมด 5 แถว ตามในรูปเลยค่ะ หลังจากที่ถักครบ 5 แถวแล้วนะคะ KJ ก็จะเอากระดุมนะคะ มาวางทาบดูนะคะ แล้วก็มาร์กไว้นะคะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่ง KJ จะถักเป็นรังกระดุมนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ เริ่มต้นจากถัก C นะคะ หรือว่า slip stitch นะคะ 1 แถวก่อน หลังจากนั้น KJ จะถัก X 2 แถวนะคะ แล้วก็จะถัก X ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงตัวที่มาร์กไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้น KJ ก็จะ ถักโซ่ขึ้นไปตามขนาดของกระดุมนะคะ หลังจากที่ถักเสร็จแล้วก็จะถักเพิ่มไปอีก 2 แถวนะคะ รวมทั้งหมดก็เป็น 5 แถวค่ะ ส่วนตรงคอปกเสื้อนะคะ KJ จะถัก X นะคะ รอบทั้งหมด 3 แถวนะคะ ก็จะออกมาตามในรูปภาพเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือ finish look นะคะ